เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ท่านใดที่สนใจสายพันธุ์ปาล์มดีนะครับ สายพันธุ์มาเลเซียนะครับ ลูกดกโตช้าทางสั้นนะครับ ให้ผลผลิตสูงตลอดทั้งปีเลยนะครับ ต้องสายพันธุ์นี้นะครับ ml 161 นะครับ สายพันธุ์ยังกัมบี้ ml 161 นะครับ เป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับ จากมาเลเซียนะครับ อันนี้พร้อมใบรับรองเลยนะครับ ทุกท่านมีใบรับรองแล้วก็ จัดจำหน่ายแต่ละกล่องนะครับ กล่องหนึ่งมี 200 เม็ดนะครับ ท่านใดที่สนใจสามารถ สอบถามมาทางแชทหรือภายใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับ ส่วน ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็ของวันที่ 1 นะครับ วันที่ 1 April นะครับ ก็ 1 เมษายน 2022 นะครับ ก็นำเข้ามานะครับ ก็ ท่านใดที่สนใจก็สามารถสอบถามมาทางแชทหรือใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะแกะภายในให้ทุกท่านดูนะครับ นี่นะครับ เม็ดภายในนะครับ เปิดกล่องมานะครับ ทั้งหมดมี 200 เม็ดนะครับ ก็มีแถมให้เป็น 210 เม็ดนะครับ นี่นะครับ ทุกเม็ดงอกเลยนะครับ เม็ดทุก งอกทุกเม็ดนะครับนี่ ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ดีเลยนะครับนำเข้าจากมาเลเซียนะครับ ลูกดกโตช้าทางสั้นให้ผลผลิตทั้งปีนะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถสอบถาม ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับ